วันนี้กลุ่มกำไรนะคะจะมา present การทำ PDCA นะคะ สิ่งที่ควรทำนะคะ ก็จะมีการวางแผนการผลิตก่อนการลงผลิตนะคะ ข้อ2นะคะก็จะมีการตรวจสอบชิ้นงานก่อนและหลังการผลิต 3 มีการปฏิบัติมีการแก้ไขปัญหาหรือข้อบกพร่องเมื่อพบปัญหา และหาวิธีการป้องกันแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ 3 ก็ปฏิบัติตามขั้นตอนการทำงานนะคะ 4 ก็ลดการสูญเสียในกระบวนการผลิต 5 ลดต้นทุนในการผลิตนะคะ สิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ ก็คือไม่มีการวางแผนการผลิต ไม่มีการตรวจสอบชิ้นงาน ไม่มีการแก้ไขปัญหาเมื่อพบปัญหา และไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนการทำงาน ไม่ผลิตตามแผนงานที่วางไว้ค่ะ ก็โอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเราปฏิบัติตามนะคะ ก็จะมีกำไรนะคะ ทุกคนก็จะได้โบนัส มีการปรับเงินเดือนค่ะ แล้วก็มีออเดอร์เพิ่มขึ้น แล้วก็จะมีลูกค้ามาเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีการขยายกิจการ แล้วก็ได้รับ การเชื่อมั่นจากลูกค้านะคะ วิกฤตถ้าเราไม่ปฏิบัติตามนะคะ บริษัทจะประสบปัญหาการขาดทุนนะคะ แล้วก็พนักงานไม่มีการปรับเงินเดือน แล้วก็อาจจะเกิด บริษัทถึงขั้นปิดกิจการนะคะ พนักงานถูกเลิกจ้าง ลูกค้าเลิกการสั่งซื้อค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะ ถ้าเราเกิดสร้างมลภาวะให้ชุมชนนะคะ ก็จะถูกร้องเรียนจากชุมชนค่ะ แล้วก็ส่งงานไม่ทันตามเวลานะคะ ก็ทั้งหมดนะคะของทีมกำไรก็ขอ present แค่นี้ค่ะ
ค่ะตบมือให้หน่อยค่ะ เรา